Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā vikhittacitā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
ขออัญเชิญเทวัน16ชั้นฟ้า จงลงมา เป็นเกณฑ์ เป็น ประถม ขออัญเชิญเทพทั้งหลายในสากล จง มาดล ดลด้วยช่วยอวย ชัย ก็จะได้ทำควันละเชยในงานวันนี้ ก็จะได้ทำควันละเชยในงานวันนี้ ขออย่าได้มีอย่าได้มีซึ่งโพยภัย พุทธเตเชนะธัมมเตเชนะ สังฆเตเชนะพุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังขอคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าพระบิดรมารดาคุณครูบาและอาจารย์เทพไทเทวาจงเสด็จลงมาให้เลิกเบิกชัยมงคลให้พิธีการบรรพชิตของเจ้านาคทวีทรัพย์วันนี้ จงสำเร็จไปด้วยดีไปได้ด้วยดี ไปได้ด้วยดีด้วยเถิด
บวชลูกบวชหลานมีงานรีบมากันหน่อยพวกกองยาวละแม่เมาอร่อยสาวใหญ่สาวน้อยมารำตามทำนอง
โอ้
นานๆมีงานสักทีมาสามัคคีรวมพี่รวมน้องกลองเอ้ยกลองยาวคนที่บ้านเราแล้วเขาเรียกกึกก้องส่งเสียงดังลั่นละนึกมันไม่เล่าแล้วมันต้องมีเครื่องเป่ามันถึงจะเข้าทำนอง
ตาทอตาพอดอตาตาตาพอได้ เสียงปี่เพราะดีจับใจก็แล้วคนไหนเป็นคนตีของพรุ่งนี้ไม่เมามาช่วยพวกเราให้มีชื่อกองชิงฉาบก็มาละหุยหากันหน่อยเต้นจนเหงื่อย้อยอย่าเพิ่งถอยลงคลอง สนุก
อาสิอาทิปุญญาอายันเตสัจจคาโรพุทธกาโร ยังชาตังตังสังฆมเจปุชเต สันตังอาทิติวัตพังอาสันตังนาทิติวัตพังมาโควิทาสิมาโคมาโคโหสิเอวันตังปุจิสันติสันติเตเอวรูปาอาพาธาอุทัง
นัตถิพันเต
นัตถิพันเต
คันโด
นัตถิพันเต
กิลาโส
นัตถิพันเต
โสโส
นัตถิพันเต
อาปมาโร
นัตถิพันเต
มาโนโสสิ
อามะพันเต
อามะพันเต
ปุริโสสิ
อามะพันเต
ปุจิโสสิ
อามะพันเต
อานาโนสิ
อามะพันเต
นาสิราชปโต
อามะพันเต
อนุญาโตสิมาตาปิตุหิ
อามะพันเต
ปาริปุณณวีสติวโสสิ
อามะพันเต
ปาริปุณนันเตปัตตจีวรัง
อามะพันเต
ขินาโมสิ
อหังพันเต
อาหังพันเต
อาทิปุญโญ
อาทิปุญโญ
นามะ
นามะ
โกนามะเตอุปชายโย
ว่าตามผมอุปชายโยเม
อุปชายโยเม
พันเต
พันเต
อายสมา
อายสมา
เหมะวโร
เหมะวโร
นามะ
นามะ
อนุติโหโตมยายาติสังฆสังฆตกรังอาทิปัญโย อากัจฉยะ
อาทิปุญโญ
อาทิปุญโญ